ครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ทุกๆท่าน วันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับเจ้า E200 CGI โฉม W212 เป็นสีที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะก็คือสีทอง เป็นรถปี 2012 เลขไมล์แค่160,000ราคาอยู่ที่ 829,000 บาท ขับเบนซ์ในราคาถูกกว่าแคมรี่ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับว่าสวยงามขนาดไหนครับผม สภาพห้องเครื่อง สวยงามนะครับ ตัวถังด้านหน้าก็น็อตเดิมไม่ขยับ สภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับให้ดูเครื่องแห้งๆตัวถังใสๆนะครับ แต้มเดิมยังอยู่ครบ นะครับ โอเค เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 1,800 นะ พร้อมเทอร์โบนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ 5 สปีด แรงม้า 184 แรงม้า เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันมากอย่างที่คิด 10 กว่ากิโลเมตรลิตรสบายๆนะทั้งที่เป็นซีดาน body ใหญ่ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผมนี่เนี่ยมันเป็นรุ่น Elegance นะครับ มันก็จะไม่มีชุดแต่ง AMG เนาะนะครับ แต่ก็จะได้ชุดตกแต่งที่เรียบหรูใช้คำว่าเน้นคำว่าเรียบหรู สีทอง คันนี้สภาพสี 85% แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันมีรอยตรงนี้นิดนึง นี่ ให้ดูกันจะๆนะครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าออโต้เรียบร้อย แล้วก็มี Daytime Running Light อยู่ด้านล่าง เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน กระจังหน้าโครเมียม พร้อมดาวลอยสวยๆ เรียบหรูดูดีนะครับ ตามสไตล์ E-Class ล้อเดิมโรงงานนะครับ เป็นล้อลายก้านเยอะๆ หรือที่เรียกกันตามภาษาเราว่า Multi Spoke มาพร้อมกับยาง 245 45 ขอบ 17 ยางได้ปี 20 นะครับ เนื้อยาง ยังโอเคใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม ด้านข้างจะเป็น Badge Blue Efficiency ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบโครเมียมด้านข้างสวยๆนะฮะ คันนี้ไม่มีซันรูฟไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมไม่ต้องดูแลเรื่องซันรูฟเพิ่มเติม ด้านหลังก็ไฟท้ายสไตล์ E-Class 212 นะครับ มี Badge E 200 มาให้ ท่อไอเสียออกซ้ายล่างแบบนี้ช่องเก็บของกันนะครับ ก็สภาพ ทุกอย่างโอเคพร้อมใช้ นะฮะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแล้วก็ ตัวถังด้านท้ายเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุ สภาพสวยๆเลยนะครับไม่คดไม่งอนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับผม เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าครับ เปิดประตูมาเราก็จะพบกับนะครับซอฟต์ทัชสีน้ำตาลนะฮะ คาดด้วยลายไม้กับแถบโครเมียมแล้วก็เป็นหนังสีเบจนะครับผมดูสบายตาเนาะ เน้นเรียบหรูตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับเบาะไฟฟ้าพร้อม memory นะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะฮะปรับกระจกต่างๆนะครับผมแล้วก็เปิดอย่างเดียวไม่มีปิดเปิดฝาท้ายนะฮะแล้วก็ช่องใส่ของนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟต่างๆนะครับผมให้ดูสภาพภายในเบื้องต้นเนาะ นี่ ที่ชอบมากๆของเบนซ์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี ช่องเก็บของตรงเนี้ยนะครับนี่ ของคุณผู้หญิงก็จะไว้ใส่รองเท้านะครับผมหรือว่าใส่อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะเวลาเดินทางเดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผมเข้ามานั่งในรถแล้วกุญแจเขาจะเป็นแบบน้ำเต้านะฮะแบบนี้เนาะนะก็ปลดล็อกโทษครับล็อกรถปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับเฮ้พูดผิดพูดถูกเนาะขอโทษด้วยครับ สงสัยเจออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม นี่สตาร์ทแล้วเครื่องเงียบ นะครับ เลขไมล์160,000นะฮะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นพวงมาลัย4ก้านแบบนี้นะครับผม ด้านซ้ายเป็นเมนูด้านขวาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะ ก้าน cruise control ก้านปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เจ้าจุดเล็กๆเนี่ยตรงนี้โทษนะฮะนี่ตรงนี้คือปรับพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นลงเข้าออก กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นี่หน้าจอใหญ่ พร้อมเนวี่นะฮะ แล้วก็ โทรศัพท์ต่างๆเนาะ ปุ่มม่านไฟฟ้า ดึงพนักศีรษะเบาะหลังลงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะ แอร์ดิจิตอล2โซนนะครับแยกปรับอุณหภูมิเนาะซ้ายขวา ช่องใส่ของนะฮะ เกียร์5 สปีดพร้อมโหมดนะครับมีสปอร์ตกับ eco นะฮะ ช่องใส่ขวดน้ำนี่ แล้วก็ ช่องเก็บของนะครับตรงพนักวางแขน ใช้คำว่าสภาพพร้อมใช้นะครับ ริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยตามอายุรถนะครับแต่สภาพสมบูรณ์นะฮะ ดูเกตหน้าสิ ก็แมนนวลก็ยังอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยเน้น ขับสบายๆนุ่มๆนะครับตามสไตล์ผู้ใหญ่คิดว่าถ้าใครชอบภายในสีเบจน่าจะต้องชอบคันนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันพร้อมดูสภาพความสมบูรณ์เบาะครับสำหรับ E-Class เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องที่วางขา วงเล็บกรณี มาตรฐานชายไทยนะอวบๆหน่อยก็ยังได้แต่ถ้าสมมุติว่า100กว่ากิโลก็ต้องอีกแบบนึงนะครับน้ำหนัก87นะสูง173เนี่ยขาก็ยังห่างเยอะเลยประมาณเกือบๆ20 เซนได้นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังสภาพโอเคนะฮะ ช่องแอร์ กระจายความเย็นทั่วถึงนะครับ นี่ปลั๊ก12 โวลต์นะฮะ เบาะหลังมีรอยยับนิดหน่อยจะมียับตรงด้านหลังซ้ายแปลว่ารถคันนี้มีคนขับมีคนขับให้นั่งแน่นอน มีม่านหลังให้เป็นแมนนวลขอโทษครับม่านข้างเป็นแมนนวลม่านหลังเป็นไฟฟ้านะครับ จุดยึดเบาะเด็ก2จุดนะครับผมแล้วก็ พนักวางแขนสไตล์เบนซ์นี่ แบบนี้เลย เป็นอะไรที่ชอบมากตอนมันเด้งออกมาเนี่ยมันดูมีกลไกนะครับ นั่งสบายหายห่วงนะครับมีคนขับก็ได้หรือขับเองก็ดีไปแบบนุ่มๆสบายๆนะครับหนักแน่นตามสไตล์ Benz E-Class ประเด็นสำคัญเลยราคามันแค่829นะครับถูกกว่า Camry อีกได้ Benz แล้ว นะครับเราอาจจะต้องดูแลนิดหน่อยตามสไตล์รถยุโรปแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือความปลอดภัยแบบยุโรปได้แบรนด์เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าเจ้า E200 CGI Elegance คันนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างครับ
ผมเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพสวยๆ เนียนๆ E200 CGI คันนี้สีเนี่ยสวยๆนะครับได้ยาง เต็มๆนะฮะพร้อมใช้งานปี 12 ไมล์160,000ราคา 829,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม สรุปกันก่อนดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ด้วยความที่ว่าเป็นซีดานขนาดใหญ่ ใช้ได้จนถึงครอบครัวขนาดกลาง นั่งสบายๆที่สุดก็อย่างที่ลูกบอกภายในรถเนาะนั่ง 4 คน นะครับเครื่องยนต์ลูกนี้ ช่างศูนย์ช่างนอกดูแลได้สบายๆนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ 5 สปีด ซึ่งเทคโนโลยียังไม่ได้สูงมากเหมือนปัจจุบัน ยิ่งใหม่ยิ่งแพงเนาะอันนี้มันก็เลยดูแลไม่ได้แพงมาก ซ่อมถูกนั่นเอง สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผม โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสาย คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากฝากขายลองโทรเข้ามาคุยรายละเอียดกัน นะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KNOW Name ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name กันสำหรับวันนี้ดูขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ